เออ ฟ้า ขับช้าๆ ดีดี ดีดี ไปละไอ้ลูกพี่ตาแห่
ซอยไหนเนี่ย ซอย
ตรงไป
ซ้ายนี่ใช่ไหม
เออ ก่อนเป็นยกเยกนะ เห็นไหม <laughs> จอดหน้าประตูเลยเด้อ ถึงแล้วขึ้นไปนี่เลย ขึ้นดู โอ้
สวัสดีค่ะทุกคน หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยกันมาจาก การทำบุญให้ยายนะคะ บุญบวชแล้วนะคะ ก็ผ่านมาได้สองวันนะคะ แม่ฝ้ายก็เลยนัดให้ทุกคนนะคะ ลูกหลาน ทุกคนแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ มากินข้าวด้วยกันที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะมี ปิ้งย่างอาหารทะเลนะคะ มี คอหมูย่าง มีไส้ย่างนะคะ ทุกคนหลากหลาย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะมีส้มตำมีปลาเผาด้วยนะคะ ก็มาพูดคุยกันนะคะ รวมญาติ ถึงงานที่ผ่านมานะคะ เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ ต่อจากนี้นะคะ ก็จะแยกย้ายแล้วก็ กลับไปทำงานทำหน้าที่ของแต่ละคนนะคะ ทุกคน คงจะอีกนานกว่าจะได้เจอกัน อย่างน้อยๆก็หนึ่งปีนะคะ เพราะว่าพวกฝ้ายนี้ก็กลับเมืองไทยปีละครั้งนะคะ จะทำให้ได้นะคะ กลับเมืองไทยปีละครั้ง หาเวลาไปพักผ่อนนะคะ ก็จะมีการดื่มกันด้วยนะคะ สังสรรค์เล็กๆน้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นทางผู้ใหญ่บ้านนะคะ ก็มาด้วยแล้วก็เอาของชำร่วยมาให้ทาง คุณลุงแล้วก็ป้าแล้วก็ทางเจ้าภาพนะคะที่ถวายของ ให้กับทางวัดทางหมู่บ้านนะคะ อันนี้ก็เป็น โมเมนต์เล็กๆน้อยๆนะคะ พูดคุยกันไปสนุกสนาน แล้วก็ หลังจากนี้นะคะฝ้ายก็เหลืออีกไม่กี่วันก็จะได้กลับสวีเดนแล้วค่ะ ก็คงจะไปเที่ยวไปกินของอร่อยๆก่อนกลับสวีเดนนะคะ แล้วก็คลิปที่จะลงต่อๆไปนะคะ คลิปที่อยู่ในเมืองไทยอีกเหลืออีกไม่กี่คลิปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะค่อยทยอยทยอยลงไปกันค่ะ
กูไปทอดข้าวปุ้นเข่งอยู่เฮียนเด้บัดนี้
กินมาเลย แกงอย่างเดียวไม่บอกเลย
กูอันเอาอีกจังหน่อย นี่เลือด จะเอาไปแล้วเสร็จแล้ว ห่อนไหมแต่กินมาเนาะพระอยู่วัดบัดนี้ ห่อนได้บัดนี้ นี่ละ
มีอย่างนี้ทางผมคุณหาพอเห็นมีไปเห็นแล้ว
กินก่อนนะลูก กินกินย่างไปน้ำกินไปน้ำ
ตัวมันเรียกนะเรา
สุกปันใด บ่ปันใด บ่สุก ตากว่าได้เลย
อีดีเฮ็ดหยังนี่มีแต่เล่นเนาะ
มันยากเนียนเฮ็ด
เทศก็ต้องเสียงสูงกว่าพระ
เนียนเตรียมไว้พร้อมเรียบร้อยพระมานั่ง
ความแขกกันห่วงแต่เมียบ่มืดอันหลวงพ่อว่า จะให้อยู่จะให้ให้พวกให้พรผู้ละศีลบ่มืดว่าอยู่เดี๋ยวคอยว่ากันจะให้ม่อมแขกให้ก่อน พอมืดที่หลังว่าอยู่โดนไปเมียสิว่าป๋าบอกว่าอ้าว อยู่วัดเป็นสิห่วงเมียอยู่บ่ยะหนีว่าซั่นเนาะ
ป๊าป๊าดูป๊าป๊า ป๊าป๊าป๊าจะโอเคป๊าป๊า
อือฮึ
ป๊าป๊า มาไหม
ไหน
ดอกแกะ ป้าจะทำนี้
จำกันที่มาบ่อย
วิตามินวิตามิน
การเฮ็ดหยัง
วิตามิน
โทรไปหายายไหม
ไม่ได้สนมากินหกปึก
เมื่อคนมาอาจารย์ จะย้ายจะย้ายใหม่นี่ เจ้าจ้างนอนลงมือเขาว่า
เอากินโชว์หน่อยเร็ว
เจ้าของเนี่ย
กินโชว์หน่อยเร็ว
โชว์อย่าง อ๋อ พี่น้องครับวิธีการกินปลามันต้องทำอย่างนี้นะครับเราต้อง
เอาเข้าปากย
ไม่ใช่ขั้นแรกเราต้องเอาไอ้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 เนี่ยอันเนี้ยมันมันปีกปีกของมันออกเสียก่อน ขั้นตอนแรกแล้วเราก็มาเล็มเล็ม มาเล็มเล็มนะครับมาเล็มเล็มไอ้พวกนี้ออกเห็นไหมมันมันจะมีเนื้อตัวนี้ด้วยนะครับ
ำอืมโน้ตตัวนี้หลายๆคือบ่กิน
เดี๋ยว แล้วก็ เอาแล้วไปนี่
หุ่นไปยืนนะหุ่น
เออ แล้วก็เอาอันนี้ออกปุ๊บ แล้วก็เอาหัวออกแล้วหนังไอ้มันมันหนังหมด แม่แม่หนังหมด
หนังปลา
ภาษาไทยก่อนมาอย่าง
หนังปลา
อ๋อหนังปลา เออแล้วก็เวลาเอาปีกมันออกแล้วนะครับ หนังปลามันก็จะออกมาได้ ง่ายๆสบายสบาย แล้วก็เราก็ลอกออกมาแล้วเราก็จะเห็นเนื้อปลา สวยๆงามๆอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สามารถ จีบ อย่างสีอย่างนี้
จก
แล้วก็จิ้ม แล้วก็เอาเข้าปาก คงบตรงเบิงเนาะตอนเอาเข้าปาก
เบิ่งแล้วก็เฮ็ดชิ้นอ่ะ
โอ้เป็นจะได้
ใช่
โอ้ยเนื้อปลาตัวนี้นะครับ มันจะแบบว่า สดๆแบบว่ามันไม่แห้งมันจะแบบว่านิ่มๆแบบมันจะแบบ เนื้อนวลมันจะหอมอร่อยมากเลยนะมันโบได้เละ ถ้ามันเละนะมันไม่
หวานหวานไหมหวานไหม
อ๋อมันหวานก็เป็นน้ำตาล เนื้อปลามันจะไม่หวาน เนื้อปลามันจะแบบว่า นิ่มๆสดๆแบบว่า
ละลายในปาก
ละลายในปาก
ไอ้บอม